เอาโลด ไปจ่อย โดนโพด อู้ยดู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  โอ้ย โอ้โห เม็ดข้าวสารเดียว นะยิ่งฟ้าแดงยิ่งฟ้าแดง โอ้ย
เดี๋ยวจะไก่หัก กูบอกแล้ว
ไปกดกงไก่วะ
โกงไก่เนาะ
ดิโซตรงตลอดว่ะ นิดเดียวพี่ โอ้นี่ไง เอา ระยะ10 เมตรครับ โอ้ลงลาง การขึ้นธนู crossbow ครับ
หมดเลยใช่ไหม
ครับ ระวังมันดีดทำพีเด้อ
โอ้ย ไม่ได้ยิงหมดเลย เดี๋ยว
ข
หนึ่งสอง
นาดช่วงชักสั่นนั่นนี่ จะได้ยิงผม
ว่าไหนวะ เอาดันทำเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเลยลองเลย
โอ้ยปีซื้อแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ฉีดวัคซีนมาว่ามัน
หน้าแดงแล้วหน้ามืดเลยเนี่ย เอาเลยทีเดียวเลย
ต้องใส่สองเซน
ถ้าไม่ได้เวียงทิ้งเลยนะ ไม่ซื้อหรอก โอ้
โอ้
ลานนิกมาเนี่ย โอเค
เอาได้เอาได้พี่
ไปทีเดียวทีเดียวได้ แข็งอยู่
อีกอีก อึดอึด ลงลางพดเอาขึ้นขึ้นอีกจะหน่อย พ่อพี่พ่อเรียบร้อยฮะ
โอ้
เอาใส่ลูกใส่ลูก
ป่านนี้มืด
อ่ะ ใส่ไล่หน่อยพี่ สุดเข้าไป ดูครับ
ยิงเลย
ฝาแดงครับฝาแดง
ยันมาถึงจำยิงเลย
โอ้โหไม่ใช่โดนเลย
แล้วของคนละเส้นของ ดอย ของพวกผมเนาะแล้วเส้นนั้นเส้นลำเข้ามาเส้น ใช้แน่หรอของ
โอ้โห
รอดใต้โพด
ลงไต่ออกซ้ายนิดนึง โอ้โห